สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บี้ สุกฤษฎิ์เปิดใจไม่อยากมีครอบครัว เรียกว่าหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงและนักร้องหนุ่มเจ้าเสน่ห์บี้ สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วหรือบี้เดอะสตาร์ที่พักหลังไม่ค่อยเห็นตามหน้าจอโทรทัศน์และคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่ทำเอาแฟนคลับบ่นคิดถึงนักร้องในดวงใจที่เคยสร้างสรรค์ผลงานโด่งดังมาแล้วล่าสุดบี้ สุกฤษฎิ์เปิดใจผ่านวันบันเทิงว่าตนค้นหาความสุขของตนเองนอกจากเป็นซุปตาคือวันเสาร์อาทิตย์อยู่วัดและจันทร์ถึงศุกร์แบ่งเวลาเป็นทำงานกลับบ้านที่เชียงใหม่นอนเล่นและออกกำลังกายส่วนคนที่บอกว่ารวยแล้วอยู่วัดได้ยอมรับเป็นเรื่องจริงและไม่รู้จะเถียงยังไงถึงสัจธรรมของความเป็นซุปตาล้วนมาจากความไม่แน่นอนอีกทั้งทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้คือความไม่แน่นอนอย่างบางเพลงทุ่มเทแทบตายกลับไม่ดังแต่บางเพลงทำแบบรีบๆกลับดังโดยสาเหตุที่ไม่เหลิงกับความเป็นซุปตาเนื่องจากการเหลิงไม่มีประโยชน์สำหรับตนและอาจทำให้คนรอบข้างไม่ชอบหน้าเราได้แต่บางคนความอิจฉาอาจจะเป็นความสุขของเขาซึ่งเราไม่ว่ากันแต่อันนี้ไม่ใช่ความสุขของเราเท่านั้นเองส่วนเรื่องการสร้างครอบครัวมีเมียมีลูกนั้นตนไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยและไม่ได้อยากมีครอบครัวแม้ว่าตอนที่มีแฟนอาจจะนึกถึงบ้างซึ่งทุกครั้งที่มีความรักเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่อยากจะแต่งงานและมีลูกจึงไม่อยากเห็นแก่ตัวเพราะการมีครอบครัวบางครั้งไม่ใช่ความสุขของเราแต่แรกไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกอยู่คนเดียวได้ไม่เหงาเป็นอิสระดีถ้าอายุเยอะแล้วผมก็ไปอยู่บ้านพักคนชราแต่ที่เคยบอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนอนาคตอาจจะมีบุพเพสันนิวาสหรือเนื้อคู่ก็ได้พร้อมพูดติดตลกว่าอย่ามาเลยสำหรับเป้าหมายในชีวิตไม่ได้อยากบวชแต่อยากอยู่คนเดียวเพื่อตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ผู้ให้โอกาสในการทำงานทีมงานรวมถึงแฟนคลับที่เรียกร้องอยากออกซิงเกิลเพลงเร็วซึ่งตอนนี้ตนออกซิงเกิลใหม่เพลงมาละวาในรอบห้าปี อย่างไรก็หวังว่าสักวันหนึ่งหนุ่มบี้เจอคนถูกใจอาจจะอยากแต่งงานมีครอบครัวก็ได้ครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ